Oj, den är lite bra.
ย่างเนื้อค่ะ ย่างเนื้อ มากินด้วยกันจ้า คนละชิ้นกับคุณสามีนะคะ โอ้ ไฟแรงมาก เมื่อกี้ก็เอาปลาหมึกมาย่างกินไปแล้วจ้า
Ja.
ย่างเห็ดด้วยนะคะ โอ้ย โต๊ะอาหารก็จะมีผลไม้ มีตำแตง มีผักนะคะ วันนี้เอาดอกไม้จากสวนนะคะ มาปัก ทำเป็นแจกัน น่าจะได้แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ดูสิ มันไฟแรงมากเนี่ย โอ้โห ใส่ถ่านเยอะเกินไป
No problem.
นี่ก็จะติด โอ้ย นี่มันก็จะติดมันนิดนึงนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อล้วนๆ มันก็จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แต่เนื้อบ้านเขามันอร่อยค่ะ ใส่แค่เกลือลงไปก็อร่อยแล้ว นิ่มมาก ไฟแรงมากค่ะ โอ้โห ไม่ดีเลย เนื้อสวยนะคะ ข้างในก็จะมีเลือดฉ่ำๆ นิดนึง ส่วนข้างนอกก็จะไหม้ <laughs> ไหม้เกรียมๆ สวัสดีค่ะ Nitsayas Kanal วันนี้มาชวนทานข้าวค่ะ กับข้าวก็จะมีตำแตงนะคะ คุณสามีตำให้นะคะ นี่ขี้เกียจทำ แล้วก็มีย่างเนื้อกันนะคะ อาหารอีสานคักๆ เด้อจ้า อีสาน ฝรั่งทำอีสาน อาหารอีสาน อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลา แล้วก็มีย่างเนื้อ ย่างเห็ด มีส้มผักพร้อม อันนี้ก็สิเป็นส้มผัก ingefähr ขิงนะคะ ขิงนะคะ ทำเหมือนคล้ายๆ กิมจิอะ เอาไปแช่ในน้ำขิงนะคะ อันนี้ลวกก่อน แล้วก็เติมปรุงรสใส่พวกพริกลงไปนิดนึง ก็ทำเหมือนผักที่กินเครื่องเคียงของเกาหลีอะค่ะ มันก็จะออกเผ็ดเผ็ด เผ็ดน้ำขิงนะคะ เผ็ดกับขิงผสมกับขิง ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้าเป็นคั้นส้มผักแบบอีสานมันก็อีกรสชาติหนึ่ง อันนี้มันจะคล้ายๆ ของเวียดนามของจีนแบบที่เขาทำกิมจิ มันออกเผ็ดนิดๆ เพราะว่านี่ใส่พริกเข้าไปด้วย มันก็อร่อยดีค่ะ ต้นไหน ต้นคันๆ ต้นตำแยนะคะ คือนิดเอามาต้มแล้วก็ นิดเอามาต้ม ต้มเอาน้ำมันเอาไว้สระผมนะคะ เขาบอกป้องกันผมร่วง ส่วนใบมัน ต้นมันก็เอามากินอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ก็จะกินแบบแปลกๆ หน่อยเด้อ ต้องขออภัยใครที่ไม่กิน เป็นเด็กบ้านนอกเนาะ อะไรก็กินได้หมดอะค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย ค่ะ มีตำส้มตำเค็มๆ
Not spicy.
มีมะระ ซื้อมาจากร้านเอเชีย อร่อยดีออกขมๆนะคะ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน ชิ้นนี้ก็จะติดมันนิดนึงเนื้อนะ อีตอนซื้อถามสามีว่าเธอจะกินติดมัน ไม่บอกว่ากินเข้าใจผิดที่ไหนได้ เอาเปลี่ยนกัน เอาชิ้นที่ไม่ติดมัน เขาเอาไปกินละ มันก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ แซ่บบ่ไทยวะ
Mm.
แซ่บบ่
Seb, seb.
แซ่บแซ่บ
Mm. Kanskje de kommer til å se hele tida, tar og henter mer, henter mer. <laughs>
ว่างงานก็มีแต่กินนะคะ กินอย่างเดียว โอ้ย กินจนเลอขออภัยด้วยจ้ะ ออกไปข้างนอกมาอย่างร้อนเลยค่ะ พยายามพูดให้มันมีตัวรอเรือ พูดยากมากภาษานอร์เวย์มันต้องใช้ สมัยก่อน นิดพูดเนาะ มันก็จะไม่ค่อยพูดรอเรือ มันจะพูดแต่ว่ารอรอ เราเราอย่างเงี้ยติด แล้วพอมาอยู่นี่มันไม่ได้ค่ะ มันต้องออกเสียงรอเรือให้ชัดไม่งั้นนะความหมายมันเปลี่ยนก็เลยต้องพยายาม แกะให้หน่อย แคบหมูนะคะ
Åpne.
เดี๋ยว กินหมูกินเนื้อ นี่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ให้สุก มาออกเค็มๆ
Mm. Det her. Det var veldig gode.
สามีชมตัวเองค่ะว่าตำส้มตำอร่อยมาก
Mm. Mm. Den var superkrem.
เนื้อติดฟัน ส้มตำกินกับ ต้นตำแย ตำแยลวกนี่อร่อย แต่ตอนเจ็บนี่ เอาตอนเจ็บกัน ตอนเก็บเขานี่ต้องระวังนะคะเพื่อนๆ โดนเข้าไปนี่โอ้โหคันมาก เดี๋ยวลงคลิปเที่ยวคลิปกินเดี๋ยวไปไล่ตอบดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวไล่ให้หมดเลยอาทิตย์นี้เดี๋ยวเริ่มใหม่อาทิตย์หน้า ไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนใหม่ๆก็เลยยังคนตามก็จะเท่าเดิม มีลดลงบ้าง แต่นิดก็ว่ามันก็โอเคแหละสมส่วนกันเพราะว่า ไม่ถึง300แต่ว่าชั่วโมงของนิดก็จะได้1,000ชั่วโมงแล้วก็ ถ้าไล่ๆไปประมาณ300ได้1,000กว่านิดๆชั่วโมง ก็พอถึง1,000ก็พอดีอะค่ะ ครบ 4,000 เนาะนิดคิดว่าแต่มันก็อาจจะนานหน่อยแหละเพราะเราแบบ ไม่ได้ทำทั้งคืนทั้งวันบางวันก็ไม่ได้ทำ บางวันก็ลงคลิปไว้ให้เพื่อนมาคอมเมนต์แล้วก็เราก็ไปตอบกลับเขา ค่อยๆไปค่อยๆเดิน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสค่ะ ลงสนุกสนานคอมเมนต์ตอบกันไปตอบกันมาบางคลิปก็อยากลงเพลงแบบที่ตัวเองชอบเนาะมันก็ผิดกฎ YouTube แหละแต่ก็ไม่เป็นไร บางทีก็ดูแบบ มันก็ซีเรียสเนาะดูไปดูมาก็ฟังเพลงเพลินๆหน่อยมันก็โอเคอะ อร่อยมากค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน สวัสดีจ้า มาทานข้าวเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อจ้า ลูกชิ้นปลาที่นี่อร่อยมาก ผักกาดที่นิดปลูกนะ ที่ตัดก้นมันอะ อันนี้ใบมันเล็ก ตัดกินไปสองรอบแล้วค่ะ อร่อย <laughs> สามีหัวเราะ Kan du prøve?
Ja,
Det er god.
Very good. Everything is very good. No, no, very good.
เนื้อถ้าหมักไว้มันก็จะนิ่ม แต่ว่านิดไม่ได้หมัก อร่อยมาก ซดน้ำส้มตำค่ะ บ่แม่นน้ำแกงนะคะ น้ำส้มตำ <laughs> ตัวเองตำก็จะอีกรสชาติหนึ่ง ให้สามีตำให้ <laughs> ตอนแรกเขาก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะ ฝึกไว้บ่อยๆ เวลาเราเหนื่อย เราขี้เกียจ เราก็ให้เขาทำให้
No.
เซ็ก เอนเซ็ก แมงวันน่ะ โอ้ย
Yes. God middag, da.
เนื้อติดฟัน มันก็จะออก รสชาติแบบว่า หวานนิดๆนะคะ เพราะว่าแช่ในน้ำขิงดอง แล้วก็ใส่ซอสพริกเข้าไปมันก็จะออกเผ็ดหน่อยๆ ใส่ผงชูรสใส่เกลือไป อร่อยมาก <laughs> อร่อยอยู่คนเดียวนะคะ ไปทำกินดูค่ะ เอาไปคั้นส้มผักนี่ก็แซ่บอยู่เด้ ขิงดอง
Har den du kjøpte i dag, den her?
น่า Jeg kjøper fra i går.
Nei? Nei. Ja vel.
โอ้เริ่มอิ่มแล้วค่ะ กินได้ไม่เยอะหรอก อิ่มเพราะว่ากินผักเยอะไปหน่อย จิ้มน้ำส้มตำ อร่อย กินแค่ข้าวเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ เที่ยงก็ไม่ได้กินนี่ยาวเลย ยุ่งมากวันนี้ อยากจะบอกว่า พริก ที่ซื้อมานะคะเนี่ยเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ แล้วเอามาตำส้มตำมันไม่เผ็ดอ่ะ มันไม่เหมือนพริกสดๆ มันความเย็นลดความเผ็ดเข้าไปนะคะ คิด เพราะว่ากินเทียบกับกินสดๆนี่มันจะเผ็ดกว่า อันนี้มันเฉยๆ เลอล่ะต้องขออภัยนะคะ เสียงดัง เพราะว่ากินเบียร์แล้วเบียร์มันมีแก๊ส อีกละ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ นำเสนอมาก มันคล้ายๆผักเสี้ยนแหละแต่ผักเสี้ยนมันจะกรอบกว่านี้นะ อันนี้มันก็จะ เหนียวเหนียวหยาบหยาบๆนะ ถ้ายอดอ่อนมันก็กรอบอยู่ อร่อยดี แต่ถ้าคนไม่ชอบกินผักมันก็คงไม่อร่อยเนาะ อันนี้กินหมดเลยผักทุกอย่าง พอแล้ว แคบหมู ปิดเก็บไปแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้กินวันหลัง กินได้เป็นอาทิตย์เลยเนี่ย จะย่างปลาหมึกนะคะ แก้มกับเบียร์นิดหน่อย อร่อยมาก เบียร์แบบว่า เย็นออกเปรี้ยวๆนิดนึง
Nice fish. Huh?
โอ้ย <laughs> เอามาอย่างเยอะเลยบอกว่า ก็ไม่เอามาแพ็คหนึ่ง ซื้อมานะคะปลาหมึก มีเยอะเลย เพื่อนเขาขาย3แพ็ค100นะคะ ได้4ตัวตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย บางแพ็คเขาก็ใส่5นะคะ 5ตัวดูสิ ตัวใหญ่มาก สนใจก็ สั่งซื้อได้นะคะ ที่คุณยุนยัน แม่น้องเคเว่นนะคะ เขาขาย เดี๋ยวนี้จะเอาไปย่าง นี่นะคะปลาหมึกได้แล้ว <laughs> ฝรั่งเหม็น โอ้ยหอม
Smells like home.
<laughs> ฝรั่งบอกว่ากลิ่นเหมือน กลับบ้านเลยเหรอว่างั้น <laughs> กลิ่นเหมือนที่บ้าน ใช่ค่ะ อร่อยนะโอ้ร้อน อร่อยมาก นานๆได้กินที
Kan du smake litt på litt.
ทำทุก ฮะ
Ja, sang litt.
สามีวันทู สมัครเกม
Taste this.
<laughs>
Yeah, like.
มันเป็นยังไง
Mm.
เค็มไหม
Nei.
Salt
Det er ikke så salt. Oi, oi. Tastes like Norwegian fish.
Norwegian
Mm.
เขาบอกว่ารสชาติเหมือนปลาแห้งของนอร์เวย์นะคะ แต่เขาบอกกลิ่นมันเหม็น Durian og dry fish Hva tenkte du lukter ikke bra?
Dry fish. <laughs>
<laughs> เขาบอกว่ากลิ่นปลาหมึกอะเหม็นกว่ากลิ่นทุเรียน <laughs> ทุเรียนถ้าเกิดว่ามันสุกเยอะๆมันก็เหม็นนะ วันก่อนนี้ซื้อมา แบบเละเลยอะเอามาใส่กล่องขายอะ บอกเราว่ากรอบนอกนุ่มในแต่พอแกะออกมาเละ
Men den du lager suppe, den grønne du lager suppe, den smelter. Lager suppegryn. <laughs>
<laughs> เขาบอกว่า ผักขะบ้านเขาอะนะนี่แกงหน่อไม้เนาะบัดที่นี่นิดแกงหน่อไม้แล้วนี่ก็ใส่อันผักขะนะ กินมันเหม็นเขาบอกผักขานี่เหม็นทีนึง เหม็นกว่าบักทุเรียนว่าซั่นโอ้ยวะ
But the worst, small, small shrimp for cooking. <laughs> Oh.
<laughs> แล้วมันจะมีอันกุ้งแห้งนะคะ เขาก็นอนหลับเนาะนี่บอกว่านี่จะทอดกุ้งนะ แต่มันเป็นกุ้งแห้งเลยกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆที่ซื้อมาจากระยอง เอามาทอดมันก็จะมีกลิ่นแรงมาก เขาบอกเหม็นมากก็คนมันนอนอยู่เนาะลุกขึ้นมาเธอทำอะไร <laughs> เอาก็ฉันถามเธอแล้วไงว่าให้ฉันทอดได้ไหมเธอบอกว่าโอเคไม่เป็นไรพอทอดปุ๊บแล้วโวยวายใหญ่เลย <laughs> กลิ่นมันแรงมาก มันเจอกับน้ำมันเนาะมันก็กลิ่นมันแล้วมันอยู่ในบ้านนะมันไม่ออกข้างนอกคำเลย แล้วก็เป็นเรื่องเล่ากันมาถ้าเธอจะทอดกุ้งนะฉันไม่ให้เธอทอดนะแต่เธอกินได้วะต้องทำตอนที่ฉันไม่อยู่ว่างั้น <laughs> หมดละ คลิปเด่น อร่อยมาก ตักฟอร์มาเต้นขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ค่ะ
Vær så god.
ขอบคุณสำหรับคนซื้อให้ทาน ขอบคุณสำหรับตัวเองที่ทำให้ตัวเองทานและอร่อย <laughs> คันยายโฟมฟรุต
Mm.
นี่นะคะไฮไลท์ มากินผลไม้กันดีกว่า ผลไม้ล้างปากหลังจากที่เรากิน ทั้งเนื้อส้มตำปลาหมึก องุ่นสุดยอด ลูกใหญ่มากค่ะ นี่ซื้อมา ลูกหม่อน เขาเรียกว่าอะไร มันเบอร์รี่ Vad heter den?
Blackberry.
แบล็คเบอร์รี่ ไม่รู้หรอกชื่ออะไร สีดำๆ มันหวาน ดูสิ ม่วง มันก็หวานๆ นะคะ ดูมันสวยงามแต่ว่าไม่ค่อยชอบ มันหวานเกินไป มาชิมเชอร์รี่เห็นไหม ส่งมาจากสหรัฐนะคะเนี่ย กิโลละ 200 โครน อร่อย ออกเปรี้ยวๆ แต่ไม่เปรี้ยวเยอะ มีเม็ดด้วย นิดชอบอันนี้ เชอร์รี่ที่หนึ่ง สตรอเบอรี่ที่สอง องุ่นที่สาม แล้วก็เป็นบลูเบอร์รี่นะคะ ผลไม้ เวนดิ้งคู สามารถนั่งกินได้ตลอดเลยค่ะ ขนาดอิ่มแล้วยังกินนะคะ เหลือไว้หนึ่งอันให้สามีชิม สตรอเบอรี่มันฉ่ำเกินไป ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน อร่อย กลับบ้านเคยซื้อไปอยู่นะ ซื้อไปฝากแม่ เขาก็ไม่รู้ลูกอะไรเนาะ อุตส่าห์หิ้วไปจากที่นี่ตั้งไกล โอ้ย พอละ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ เนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเยอะ ก็ออกข้างนอกค่ะ ไปเที่ยว ถ้าหน้าหนาวก็ไม่ทำอะไรก็ออกไปเที่ยวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไปเที่ยวแบบไปเล่นออกกำลังกายนะคะ ช่วงนี้ก็จะเน้นปั่นจักรยาน ชมวิวทิวทัศน์ ไปว่ายน้ำ ไปตากแดดกับฝรั่งนะคะ ตัวดำเมี่ยงหมดเลย ดูสิ แค่อาทิตย์เดียว ยิ่งเป็นคนตัวดำอยู่แล้วกว่าจะขาวเนาะ ความใฝ่ฝันก็อยากจะขาว แต่มาอยู่นี่ก็ให้ดำไหม <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไปเจอกันในคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ